สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์ กนิกาเทพทอง ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านห้วยต้ม ชัยวงศาอุปถัมภ์ค่ะ ประวัติส่วนตัวนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2537 อายุ 26 ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 3 ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยาค่ะ สำหรับประวัติการศึกษานะคะ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านวังบง อำเภอปง จังหวัดพะเยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนปงรัชดาภิเษก อำเภอปง จังหวัดพะเยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ปัจจุบันนะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ภาระหน้าที่ด้านการสอน 1. สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 3. กิจกรรมชุมนุม 4. กิจกรรมโฮมรูม 5. กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งหมด 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
สำหรับภาระงานอื่นที่ได้รับมอบหมายจากงานสอน 1. เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 2. เป็นหัวหน้างานธุรการ ดูแลระบบงานธุรการของโรงเรียน 3. เป็นหัวหน้างาน DMC ดูแลระบบงาน DMC รวมไปถึงข้อมูลนักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ส่วนภาระงานอื่นๆ มีดังนี้ค่ะ
1. งานปฏิคมของโรงเรียน 2. งานจัดทำหลักสูตรของโรงเรียน 3. คณะทำงานการจัดทำ SAR ของโรงเรียน 4. รับผิดชอบโครงการงานธุรการ 5. ออกแบบปกและสื่อต่างๆ 6. งานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกถึงอารมณ์ กริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะของผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถือ เห็นความสำคัญ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจ สนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา ช่วยเหลือ ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียนหรือชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น และประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงต่อเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานวิชาการ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการเรียนการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์จึงช่วยในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัด และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ และนี่ก็เป็นการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลา 2 ปี ในการดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยของดิฉันค่ะ หากการนำเสนอในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ข้อเสนอแนะ ดิฉันจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ